สวัสดีค่ะชาวหน้าตาดีทุกคน น้อง 안판 เองนะคะ น้องเนี่ยมีเพื่อนคนหนึงจะมาแนะนำชื่อจูเนียร์นะคะเขาอยากให้น้องน่ะพูดชื่อลงคลิปด้วยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ วันนี้นะ เราจะมาทำซีรีส์ค่ะ ซีรีส์ไม่นานนะคะ เป็นที่เกี่ยวกับเด็กคนหนึ่งที่มาใหม่ และโดนรังเกียจแต่โดนรุ่นพี่ที่สุดฮอตแอบชอบ และเขานั้นก็มีความลับสุดแปลกประหลาด ที่เขานั้นกลับเป็นคุณหนู ดังมากถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อโยริ เป็นเด็กใหม่ที่เข้าโรงเรียน โรงเรียนยาจิ เป็นโรงเรียนที่อยู่อันดับต้นๆ นี่คือน้องสาวของฉัน สวัสดีค่ะคิตตี้ค่ะ ฉันก็เรียนโรงเรียนเดียวกันที่พี่ฉันเรียนอยู่ ตอนนี้ฉันมาถึงโรงเรียนเรียบร้อย ฉันนั้นอยากรู้ว่าคนไหนจะเป็นเพื่อนของฉัน ช่วยกดใจเพื่อเป็นกำลังใจหน่อยนะ นู่นนู่นเพื่อนคนแรกมาแล้ว สวัสดีฉันชื่อโยชินะ ยินดีที่ได้รู้จักเธอชื่ออะไรหรอ ใครก็ไม่รู้ เอ้ยออกไปไกลๆเลยนะอีเด็กใหม่ กลับไปหาห้องของตัวเองเลย เอ๊ะทำไมคนนี้ไม่ได้นะ ทำไมเขาไม่เป็นมิตรด้วยเลย ไม่เป็นไรฉันหาคนใหม่ก็ได้ เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฉันเอาคนใหม่ก็ได้ สวัสดีจ้าฉันชื่อโยริ ยินดีที่ได้รู้จักจ้าโถเอ้ยยายเด็กใหม่ อย่าคิดนะว่าจะแนะนำตัวหัวหน้ากลุ่ม สุดดันอย่างฉันได้